สวัสดีครับผมเกรทตี้ มีโชว์วันนี้จะมารีวิวร้านขนมโตเกียวน้องพอร์ชนะครับ
ร้านขนมโตเกียวน้องพอร์ชนะครับตอนนี้เกรทตี้อยู่บริเวณไหนครับ
อยู่บริเวณโรงเรียนวัดเทพลีลานะครับ
โรงเรียนวัดเทพลีลาอยู่ในวัดเลยนะครับ
ครับผม
นี่คือวัดเทพลีลานะครับ
ระฆัง
ระฆังตีอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับร้านน้องพอร์ชขนมโตเกียวเบอร์โทรติดต่อครับเบอร์อะไรครับ
เบอร์ศูนย์เก้าแปดแปดหนึ่งศูนย์ห้าหกหกแปดนะครับ ต่อไปเบอร์ศูนย์เก้าแปดสี่สี่สองแปดสี่หนึ่งเก้าครับ
มีขายไส้อะไรบ้างครับ
ไส้กรอกหมูสับไส้ไข่นกกระทาหมูสับไส้ ไส้รวมมิตรชิ้นโตไส้รวมมิตรชิ้นเล็กนะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
สามชิ้นยี่สิบบาทนะครับ
อ่าเกรทตี้อยากจะสั่งไส้อะไรครับ
ไส้ไข่นกกระทาหมูสับนะครับ
อ่า ไส้นกกระทาหมูสับนะครับ
ครับ
สามชิ้นนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวลุงจะถ่ายเองให้ลุงถ่ายพ่อถ่ายถ่ายก่อน ถ่ายแล้วลุงจะถ่ายเจ้าของร้าน
อย่างเดียวนะครับ
ครับอย่างเดียวครับ
ครับ
เขียนช่องก็ได้ช่องอ่ะเขียนช่องให้หน่อยจะไปดูอ่ะ ช่องช่องช่อง ช่อง โชว์ก็ได้พี่ลงช่องอะไรล่ะ
ช่องนี้
ขายประจำที่ทุกวันแหละครับ
ครับนักเรียนครับประจำทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์ครับ
จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ขายในทาวครับผม
ทาวน์อินทาวน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับทาวน์อินทาวน์ครับ ใส่พริกไทยด้วยหรือเปล่า
ใส่พริกไทยด้วยครับ
ขายเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ครับโรงเรียน ตั้งแต่บ่ายบ่ายสองครึ่งบ่ายสองโมงครึ่งถึงประมาณนี้แหละห้าโมงเย็น
ครับ
ครับ
ช่วงนี้ขายดีไหมครับ
พอได้อยู่ครับ
ครับ
ช่วงนักเรียนเปิดเทอมพอได้อยู่ครับ ใส่หมูสับหมูสับใส่หมดให้หมดเลยนะ
ครับ
ครับผม เพราะว่าขายหมดแล้ว
ไส้อะไรขายดีที่สุดครับ
ไส้กรอกหมูสับกับไส้หวานครับขายดีสุดหมดก่อนเพื่อน เพราะว่านักเรียนชอบไส้กรอกหมูสับ ขายดี เดี๋ยวแถมไส้หวานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
แถมขอบคุณครับ
ครับ
ยี่สิบบาทครับขอบคุณครับครับผมครับขอบคุณครับ
ครับให้นามบัตรก่อนคุณพี่เขาครับ
ครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์ช่องเกตตี้มีโชว์ด้วยนะ
ครับผม ครับผมครับครับ
ลงช่องไหนครับ
ช่อง
ลงช่องเกตตี้มีโชว์ครับ
โอ้ครับขอบคุณ
อันนี้
ครับ
ครับครับ
โอเคนะครับ
ครับครับผม
ขอบคุณที่ทำรายการนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขายเรื่อยๆเฮงๆนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับดีครับ
ครับ
พี่ครับ น้องอยากได้ลายเซ็นอีกอ่ะ
น้องพอสนะครับขนมโตเกียวนะครับ
ได้ลายเซ็นหน่อยครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ตอนนี้มีแฟนคลับเยอะเลยนะครับ
ครับแป๊บแป๊บ
เคตตี้ลายเซ็นให้ให้น้องๆนะครับ
อยู่โรงเรียนไหนครับโรงเรียนโรงเรียนอุดมศึกษา
อุดมศึกษาครับ
ตรงตรงทาวน์อินทาวน์ใช่ไหมครับครับผม
ครับ โอ้ขายเกลี้ยงทุกอย่างเลยครับหมดเลยนะครับ
ครับผมครับครับนี่แหละไข่ก็เหลือสามฟองครับ
แสดงว่าขายดีมากนะครับ อ๋อนี่เลยน้องพอสเนี่ยคนนี้เหรอ
ครับนี่แหละครับน้องพอสนี่แหละตาโตๆนี่แหละครับ
โอ้น้องพอสนะครับขนมโตเกียวน้องพอสนะครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนครับ
สองพี่น้องก่อน
อย่าไปกอดอย่าไปกอด
ครับ
ชื่อน้องพีทกับน้องพอสครับ
อ๋อคนนั้นน้องพีทคนนี้น้องพอสนะครับ
ปัดขนมโตเกียว
เป็นชื่อร้านพอดีนะครับ
พี่อยู่ตอนไหนอ่ะ
ตอนนี้เกตตี้กำลังแจกลายเซ็นอยู่นะครับ
ชื่อโรงเรียน
ชื่อโรงเรียน
เป็นแฟนคลับไปตามคลิปด้วยเป็น
แฟนคลับติดตามนะครับ
พี่นี่ไง ยูทูบ มันต้องไปขอรู้แล้วชื่อช่องอะไรเขียนคลิปด้วยเขียนช่องไม่ใช่
โอ้ถ่ายคลิปไปด้วยแจกลายเซ็นไปด้วยนะครับ
เขียนช่องเขียนช่อง เดี๋ยวจะไปกดติดตามอยู่ที่ช่อง
โอ้
อ่ะพี่กดไลค์ให้พี่ประจำ ได้หรอโรงเรียนอะไรวะ โรงเรียนศึกษาเอ้ยเข้าไปทำไมพี่เขียนช่อง พี่เขียนช่อง ช่องกูลบ
นี่แม่
นั่นแหละเป็นมาขายเจ้า ช่องอะไรอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวคนไทยวันนี้จะออก
อืม
จะบอกลาไป
นี่ไง
วันนั้นก็ถ่ายแล้วครับ
นี่
ครับ
กดไปเรื่อยครับ
กดไลค์แล้วครับกดไลค์แล้ว
กดไลค์กดกดแชร์
กดแชร์ด้วย
ครับ
เนี่ย เราขอลายเซ็นจากคนนี้เรา
อ่ะ
พอแล้วพอพอ
ได้ลายเซ็นด้วย
อ่ะเกตตี้ครับเกตตี้บอกลาผู้ชมก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามผมนะครับส่วนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับผู้ชมครับลาไปแล้วนะครับน้องพอสนะครับ ลาไปแล้วนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ